กราบเรียนพระเดชพระคุณ พระพรหมโมรี แม่กองบาลีสนามหลวง เกล้าพระเทพวชิรบัณฑิตเลขานุการแม่กองบาลีสนามหลวงขอโอกาส อ่านสถิติแสดงผลการสอบประโยคบาลีสนามหลวง และประโยคบาลีศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังต่อไปนี้ สถิติแสดงผลสอบประโยคบาลีสนามหลวงรวมทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั้นประโยคปทเก้าส่งสอบ สี่ร้อยเจ็ด รูป ขาดสอบ แปดสิบ รูป คงสอบ สามร้อยยี่สิบเจ็ด รูป สอบได้ หกสิบสี่ รูป คิดเป็น สิบเก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายชื่อผู้สอบประโยคบาลีชั้นประโยคปทเก้าได้ ในสนามหลวงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง พระมหาสุทธินันท์สุทธินันโท วัดชนะสงคราม สำนักเรียนวัดชนะสงคราม สอง สามเณรวายุสุรมณี วัดชนะสงคราม สำนักเรียนวัดชนะสงคราม สาม พระมหาเจนณรงค์ญาณกิติ วัดไตรมิตรวิทยาราม สำนักเรียนวัดไตรมิตรวิทยาราม สี่ พระมหาสมภพสัมภโว วัดเทพศิรินทราวาส สำนักเรียนวัดเทพศิรินทราวาส ห้า พระมหาศักดาเมธิโก วัดเทพลีลา สำนักเรียนวัดเทพลีลา หก พระมหาฤทธิชัยทีเรสุโต วัดเทพลีลา สำนักเรียนวัดเทพลีลา เจ็ด สามเณรวัฒนะดอกสบา วัดเทพลีลา สำนักเรียนวัดเทพลีลา แปด พระมหาธีรยุทธ ปะวรคุตโต วัดธาตุทอง สำนักเรียนวัดธาตุทอง เก้า พระมหากรพิสิทธิ์วรสิทธิ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม สำนักเรียนวัดเบญจมบพิตร สิบ พระมหาพิทักษ์อังกุราชโย วัดปทุมวนาราม สำนักเรียนวัดปทุมวนาราม สิบเอ็ด พระมหามนตรีกับพยาธิปติ วัดพรหมวงศาราม สำนักเรียนวัดพรหมวงศาราม สิบสอง พระมหาเตชิน สิทธาภิภู วัดมหาธาตุยุวราชรังสิต สำนักเรียนวัดมหาธาตุ สิบสาม พระมหาธีรพงศ์ปัญญาปฏิวัดมหาธาตุยุวราชรังสิตสำนักเรียนวัดมหาธาตุ สิบสี่ พระมหาสมศักดิ์สุขเวสโกวัดสามพระยาสำนักเรียนวัดสามพระยา สิบห้า พระมหาไพฑูรย์ฉันทธรรมโมวัดสามพระยาสำนักเรียนวัดสามพระยา สิบหก พระมหาสมชายธรรมปาโลวัดสามพระยาสำนักเรียนวัดสามพระยา สิบเจ็ด พระมหานพรัตน์พัทธวินยูวัดสุทัศนเทพพระวรารามสำนักเรียนวัดสุทัศนเทพพระวราราม สิบแปด พระมหาบุญยฤทธิ์ปัญญาวีมังสีวัดสุทัศนเทพพระวรารามสำนักเรียนวัดสุทัศนเทพพระวราราม สิบเก้า พระมหาสุดท้ายทิตะปุญโญวัดโสมนัสวิหารวัดสำนักเรียนวัดโสมนัสวิหาร ยี่สิบ พระมหาณัฐกรภูสิตาธรรมโมวัดนวลจันทร์สำนักเรียนคณะเขตบึงกุ่ม ยี่สิบเอ็ด พระมหานุกูลอภิปุณโนวัดยางสำนักเรียนคณะเขตสวนหลวง ยี่สิบสอง พระมหาชาญชัยวชิระยาโนวัดชัยฉิมพลีสำนักเรียนวัดชัยฉิมพลี ยี่สิบสาม พระมหาธราดลวรุตโมวัดดาวดึงสารามสำนักเรียนวัดดาวดึงสาราม ยี่สิบสี่ พระมหาณัฐพลชยาลังกาโรวัดสุทธารามสำนักเรียนวัดทองนพคุณ ยี่สิบห้า สมณเณรอาชันสะอาดเอี่ยมวัดปากน้ำสำนักเรียนวัดปากน้ำ ยี่สิบหก พระมหากำพลปัญญาพโลวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม ยี่สิบเจ็ด พระมหาสุวิทย์ธรรมทโรวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม ยี่สิบแปด พระมหามาวินอินทปัญโยสรสิทธิ์วัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม ยี่สิบเก้า พระมหาสาครสาคระเมธีวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม สามสิบ พระมหาธนพลสุธรรมโมวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม สามสิบเอ็ด พระมหากิตติชัย ทักขวโรวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม สามสิบสอง พระมหาธนวัฒน์วรวาทีวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม สามสิบสาม พระมหาสุชาติวรชาติ วัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม สามสิบสี่ พระมหาโกมลสุภาจิตโตวัดพระธรรมกายสำนักเรียนคณะจังหวัดปทุมธานี สามสิบห้า พระมหากิติพงศ์สิริชโยวัดพระธรรมกายสำนักเรียนคณะจังหวัดปทุมธานี สามสิบหก พระมหากู้เกียรติกิจจารโขวัดพระธรรมกายสำนักเรียนคณะจังหวัดปทุมธานี สามสิบเจ็ด พระมหาพงศ์สิริสิริวิชโยวัดพระธรรมกายสำนักเรียนคณะจังหวัดปทุมธานี สามสิบแปด พระมหาอาริศรศาสนชโยวัดพระธรรมกายสำนักเรียนคณะจังหวัดปทุมธานี สามสิบเก้า พระมหานำบุญนาคชโยวัดพระธรรมกายสำนักเรียนคณะจังหวัดปทุมธานี สี่สิบ พระมหาณัฐพลภัทรชโยวัดพระธรรมกายสำนักเรียนคณะจังหวัดปทุมธานี สี่สิบเอ็ด พระมหาประจักษ์คุตตธรรมโมวัดปัญญานันทารามสำนักเรียนคณะจังหวัดปทุมธานี สี่สิบสอง พระมหาทวีโกสโลวัดจากแดงสำนักเรียนคณะจังหวัดสมุทรปราการ สี่สิบสาม พระมหาธีรวัฒน์โอภาโสวัดจากแดงสำนักเรียนคณะจังหวัดสมุทรปราการ สี่สิบสี่ สามเณรอัครวิทย์วัด สมบุตรวัดบางพลีใหญ่ในสำนักเรียนคณะจังหวัดสมุทรปราการ สี่สิบห้า สามเณรภูมินหงทองวัดบางพลีใหญ่ในสำนักเรียนคณะจังหวัดสมุทรปราการ สี่สิบหก พระมหาอานันท์อานันทสิริวัดชูจิตธรรมารามสำนักเรียนคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาธรรมยุทธ สี่สิบเจ็ด พระมหาสรพงษ์อัตตทันโตวัด ท่าพระเจริญพรตสำนักเรียนคณะจังหวัดนครสวรรค์ สี่สิบแปด พระมหาสุดใจถาวรจิตโตวัดพระบรมธาตุสำนักเรียนคณะจังหวัดกำแพงเพชร สี่สิบเก้า สามเณรจิตเทพต่อคุ้มวัดสังฆานุภาพสำนักเรียนคณะจังหวัดกำแพงเพชร ห้าสิบ พระมหาอุทัยมหิทธิโกวัดจองคำสำนักเรียนคณะจังหวัดลำปาง ห้าสิบเอ็ด พระมหาอิทธิพลกุณดโลภาโสวัดจองคำสำนักเรียนคณะจังหวัดลำปาง ห้าสิบสอง พระมหานครินทิตะเมโทวัดพระสิงห์ สำนักเรียนคณะจังหวัดเชียงราย ห้าสิบสาม พระมหาอภิวัตจารุวันโนวัดดอยสัพพัญญูสำนักเรียนคณะจังหวัดเชียงใหม่ ห้าสิบสี่ พระมหาอาจินอรินชโยวัดตรีสวัสดิ์วนารามสำนักเรียนคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธ ห้าสิบห้า สามเณรสุภจิตบุ้งโพวัดชัยศรีสำนักเรียนคณะจังหวัดขอนแก่น ห้าสิบหก พระมหาวราทิตอาทิตตวอาทิตวโร วัดดอนทองวรารามสำนักเรียนคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ห้าสิบเจ็ด พระมหาสุริยา ชาชิยะเมธีวัดห้วยหินฝนสำนักเรียนคณะจังหวัดชัยภูมิ ห้าสิบแปด Phra Maha Witsarut วิสุทธิเมธีวัดชัยมงคลสำนักเรียนคณะจังหวัดชลบุรี ห้าสิบเก้า พระมหาวิทยาธรรมเตโชวัดสุทธิวารีสำนักเรียนคณะจังหวัดจันทบุรี หกสิบ พระมหาพิพัฒน์วัฒนสิริวัดศรีประชาวัฒนารามสำนักเรียนคณะจังหวัดนครปฐม หกสิบเอ็ด พระมหาธินกรอริโยวัดสองพี่น้องสำนักเรียนคณะจังหวัดสุพรรณบุรี หกสิบ หกสิบสอง พระมหาอนุชาจันทประภาโสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม สำนักเรียนคณะจังหวัดราชบุรี หกสิบสาม พระมหาวัชรินทร์อัคคการีวัดขันเงินสำนักเรียนคณะจังหวัดชุมพร และหกสิบสี่พระมหาโชติวันมหินโทวัดหาดใหญ่สีตารามสำนักเรียนคณะจังหวัดสงขลากราบเรียนมาด้วยความเคารพอย่างยิ่ง รายชื่อผู้สอบบาลีศึกษาชั้นประโยคบสเก้าได้ ในสนามหลวงพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งแม่ชีมนัสนัน พยัคคิน วัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม สองนายเสถียรทั่งทองมาดันวัดพระธรรมกายสำนักเรียนคณะจังหวัดปทุมธานี สามแม่ชีผ่องพันธ์ ล่องทองวัดพระธาตุศรีจอมทองสำนักเรียนคณะจังหวัดเชียงใหม่ และสี่แม่ชีจิราวันเครือสน วัดพิชโสภารามสำนักเรียนคณะจังหวัด อุบลราชธานีรวมสี่ท่านครับ